สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับก็มีโอกาสดีนะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา อัปเดตนะครับ ไก่ที่เลี้ยงไว้นะครับไม่ได้อัปเดตนานพอสมควรเลยนะครับเพื่อน นี่ก็ช่วงนี้ก็ช่วง ลมเย็นๆมาแล้วนะครับช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับก็จะพามาอัปเดตลูกไก่กับไก่ที่เลี้ยงไว้นะครับเพื่อนๆว่า จะมีพัฒนาการเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสอัปเดตเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็ พาเพื่อนๆนะครับมา อัปเดตนะครับ ลูกไก่นะครับแล้วก็ครอบครัวไก่ ที่เราเลี้ยงไว้นะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็น ตัวผู้นะครับ นี่ ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าดาราพยัคฆ์นะครับเพื่อนๆเนี่ยหน้าตาเขา ก็ยังสดชื่นแข็งแรงนะครับอายุ3ปีแล้วนะครับเพื่อนๆตัวนี้อายุ3ปีนะครับด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนตัวเมียนะครับตัวแม่นะตัวแม่ก็ ตัวนี้ก็จะเป็น แม่ลายพยัคฆ์นะครับตัวนี้ก็ เป็นแม่ไก่ที่จ่ายลูกมาแล้ว 2-3 ชุดนะครับ ส่วนนี้เป็นลูกๆนะครับที่เคย นำมาให้เพื่อนๆได้ชมเนาะนะครับ ตัวนี้ก็ ตอนฟักออกมาก็มีสมาชิกทั้งหมด9ตัวนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เหลือสมาชิกอยู่8ตัวนะครับ เนื่องจาก แม่เขา วันนั้นแม่เขาเขี่ย รู้สึกจะเป็นก้อนหินนะครับไปโดนนะครับแล้วก็ พอดีผมไม่อยู่บ้านนะ ก็ ตุยไป1ตัวนะครับก็ไม่เป็นไรครับตุยไป1ตัว <laughs> วันนี้ก็ เนี่ยมาชมสุขภาพนะครับไก่ เล็กนะครับนี่นะครับ คือถ้าเขาแข็งแรงประมาณนี้นะครับก็โอกาสที่จะรอดก็มีเยอะนะ ปกติก็เลี้ยงในคอก ในกรงเลี้ยงอยู่ด้านบนก่อนนะครับ ผมจะเลี้ยงไปถึงประมาณ1เดือนก่อนนะครับ พอครบ1เดือนแล้วเราก็ ปล่อยให้เขาลงดินนะครับอันนี้ว่างๆก็เลย ให้เขามาลงดินนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับพาไปชมอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็เท้าความนิดนึงนะครับ แม่ไก่ตัวนี้ก็ได้ลูกมา2ชุดแล้วนะครับ ก็ชุดแรกก็ โตอยู่ที่บ้านแล้วก็อยู่ที่นี่บางส่วนนะครับเพื่อนๆโตอยู่ที่สวนนะครับที่ผมเคยพาเพื่อนๆไปรับชม ที่ปล่อยไก่ นะครับวันนี้ก็พามาชมชุดเล็กแล้วกันนะครับถือว่าเป็นชุดเล็กนะ ส่วนสีสันนะครับสีสันก็จะมีทั้งสีดำนะครับแล้วก็เป็นสีออก สีลายๆนะครับแล้วก็จะเป็นสี ออก แดงๆนะครับ นิดนึงนะครับ วันนี้ก็ได้ มะละกอนะครับมะละกอสุกแล้วนะแต่ว่ากินไม่ทันนะครับก็เลยต้องเอามาให้ไก่นะ เขาก็ชอบมากนะครับชอบมากๆนะครับสำหรับ มะละกอที่สุกแล้วนะเพื่อนนะ โดยรวมแล้วเขาก็สุขภาพดีนะครับเพื่อนโดยรวมแล้วก็สุขภาพของเขาก็ดีมากเลยนะ ไม่ต้อง กังวลเรื่อง ไก่เป็นไข้เป็นหวัดเป็น โรคนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ดูแลนะครับเขาอย่างเต็มที่นะครับ วันนี้ก็ได้กินมะละกอไก่เขาจะกินมะละกอสุกนะ ก็สนุกสนานนะครับ ก็จะมี การอัปเดตเพื่อนๆนะครับ ให้รับชมนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ผมเองก็เลี้ยงแบบ เพื่อความชอบนะ ผมชอบนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวที่เลี้ยงไก่นะครับ เราก็ สามารถ นำไปแบ่งนะครับแบ่งต่อหรือว่า สามารถ นำไป ให้นะครับเพิ่มมูลค่าสำหรับคนที่ชื่นชอบได้นะครับ เพื่อน แต่ด้วยนะครับ เรา มีเวลา ไม่มากนะครับมีเวลาจำกัดในแต่ละวันนะ หรือว่าในช่วงเวลานั้นๆนะครับก็ เราก็ต้องทำนะครับให้พอดีนะครับอันนี้ก็เป็น ถือว่าเป็นขนาดเล็กๆนะครับเพื่อนๆขนาดเล็กๆนะครับก็จะมีพ่อพันธุ์1ตัวแล้วก็แม่ไก่ก็อย่างมากก็2ตัวหรือ1ตัวแค่นั้นนะครับ นี่พ่อพันธุ์ของเรานะครับ สำหรับผมเองก็เลี้ยงด้วยความรักความชอบนะครับ เลี้ยงด้วยใจรักนะครับ ก็เป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ กิจกรรม ที่เรา ช่วยให้เราผ่อนคลายได้นะครับวันนี้นะครับก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ การอัปเดต ไก่เล็กๆนะครับ รุ่น 2แล้วกันนะครับ นี่ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาติดตามรับชมและให้กำลังใจนะครับ มองมุมใหม่เรื่อยมานะครับตัวผมเองนะครับก็ดีใจที่ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากเพื่อนๆเสมอมาเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกคนในการรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผมสวัสดีครับ